Dogecoin นะครับพุ่งอย่างรุนแรงนะครับขึ้นมาจากจุดต่ำสุดนะเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในฝั่ง Tesla นะครับกำลังออก iPhone ตัวเองนะครับชื่อว่า PI Phone มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูนะครับ สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับจะได้กำลังใจกับทีมงานของเราแล้วตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติมสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยและเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตแล้วก็การวิเคราะห์ Master Trader ใน Bitget ด้วยนะเพื่อนที่สนใจก็คลิกลิงก์จอยเข้าไปพูดคุยกันได้ครับ แล้วก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับในภาพ Day นะวันนี้นะของ บี ที ซี ก่อนนิดนึงนะหลังจากที่มีการปิดภาพ เจ็ดโมงมาเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ในฝั่งภาพ Week เนี่ยเหลืออีกประมาณ เกือบหนึ่งวันนะครับประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะก็ภาพ Week เนี่ยมันมีสัญญาณการอ่อนแรงให้เห็นนะมาประมาณหลายอาทิตย์ละนะครับแต่ตอนนี้ดูภาพ Week เนี้ยถ้ามันยังปิดแถวๆนี้เนาะ ก็ยังเหมือนการออกข้างลังเลอยู่แต่ถ้าเกิดมีแรงซื้อขึ้นมาแรงๆเป็นแท่งใหญ่ๆ Big White ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นไปแถวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้นะครับแล้วก็แถวโซน อี เอ็ม เอ เอ่อยี่สิบหกเนี่ยระดับประมาณ สองหมื่นสามพัน อะไรเงี้ยน่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีนะยังไม่มีวี่แววของแรงตรงนั้นนะครับที่เราคุยกันคราวนี้ มาดูกันในภาพ Day นิดนึงนะว่าภาพ Day ตอนนี้เป็นยังไงนะครับภาพ Day มันมีสัญญาณ Divergence ให้เห็นก่อนอันนี้นะครับที่เราได้มีการวิเคราะห์กันเนาะว่าราคาทำ new low อาร์ เอส ไอ ไม่ทำ new low นะครับแต่ตรงนี้ถ้าเราดูนะการ rebound ขึ้นมารอบนี้ดูเหมือนยังไม่รุนแรงมากนะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มาแตะแถวโซน อี เอ็ม เอ สิบสอง ตรงนี้นะครับแล้วก็ยื้อๆนะไม่ยอมเบรกขึ้นไปนะครับเราลอง zoom in ไปดูนะครับในการวิเคราะห์ภาพหนึ่งชั่วโมงของเรานิดนึงว่ายังอยู่ในกรอบที่เราวางไว้ไหมนะครับแล้วมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับในการตัดสินใจหลังจากนี้นะหลังจากนี้นะครับอ่ะซูมให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อ่ะเปิดตรงนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้มันวิ่งอยู่ในลักษณะของคลื่น Impulse ตรงนี้ ที่ครบห้าคลื่นไปละนะครับในขา A แล้วก็ตอนนี้กำลังทำลักษณะของการ corrective ลงมานะครับเป็นขา B เรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังทำขา C ขึ้นไป ห้า คลื่น ที่เรามองไว้นะก็คือตรงนี้มีการขึ้นมาหนึ่งย่อสองตรงนี้ซึ่งสองเนี้ยไม่ควรหลุดนะไม่ควรหลุดเส้นขาวนี้ที่เราได้มีการตีไว้แถวประมาณ หนึ่งหกสามศูนย์ นะครับอันนี้เพื่อนๆก็เป็นเกณฑ์ในการเทรดกันได้นะไม่ควร dip ลงมาทะลุถ้า dip ลงมาทะลุเนี่ยเราจะต้องทำการวิเคราะห์แถวนี้ใหม่นะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะจบขา B แล้วหรือยังหรือว่าจะเป็น B ที่แบบยืดออกมาอีก นะครับ ซึ่งจากที่เรานับขาตรงนี้ดูเหมือนนะ ดูเหมือนน่าจะจบไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เบรกขึ้นไปเป็นขา สาม ให้เราเห็นนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปเป็นขา สาม ตรงนี้ก็จะขึ้น หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม sideway ออกข้างตรงนี้ สี่ แล้วก็ขึ้น ห้า อีกทีเฮือกหนึ่งนะครับ ไปใน target ที่เรามองไว้ แล้วก็ตรงนี้ ขา C ตรงนี้น่าจะจบ นะครับ ขาสองเนี่ยน่าจะจบนะครับ แล้วก็ทำการวางขาในการลงใหม่นะครับ จากที่เราคาดการณ์ไปนะ คราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์นะครับ NASDAQ ทองคำน้ำมันนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวันวันเสาร์วันอาทิตย์นะ ก็หยุดนะครับ ในฝั่งของ อี ที เอช นะครับ อี ที เอช มาดูนิดนึงนะ ว่าตอนนี้ภาพรวม อี ที เอช เป็นไงบ้าง มองคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตัวโครงสร้างของตัวราคามันต้องขยับมานิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องเวลาเนี่ยเราอาจจะเป๊ะๆไม่ได้ แต่ตัวคลื่นเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย อี ที เอช กำลังทำขาที่จะขึ้นไปแถวๆนี้ ประมาณ หมื่นอ่าพันสามเนี่ยพันสามไม่ใช่หมื่นนะพันสามนะครับ ก็ต้องรอดูกันเนาะ ในฝั่งของเอาคอนอื่นนะครับ เราอัปเดตคร่าวๆแล้วกันเนาะ ดูในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย ภาพ week นิดนึง ว่าตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เป็นยังไงบ้างนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ภาพ week เนี่ย ถ้าเราลอง zoom out ออกมานะครับ ตอนนี้ดูเหมือน ดูเหมือนนะ ดูเหมือน ดูเหมือนจะยังไม่มีแรงในการดีดตัวกลับในภาพ week นะครับ แต่ในภาพ day เนี่ย มีสัญญาณ divergence ให้เราเห็น นะครับ ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นมายืนแถวหัวเก่าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ย น่าจะมีการทำลักษณะของการดีดตัวกลับเป็น bullish ได้นะครับ ก็รอดูกันนะ แนวรับถัดไปอยู่แถวประมาณ หนึ่งร้อยสี่ นะครับสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย เนาะ คราวนี้ในฝั่งของเซตดูเซตนิดนึงว่าตอนนี้เป็นไง เซตนะครับในการที่เราตีไว้นานมากแล้วนะ ตัว trend line ตรงนี้ที่วิ่งเป็นกรอบแนวต้านอยู่ แนวรับนะครับ ก็วิ่งเป็นกรอบแนวรับอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเส้นสีเหลืองนะสองเส้นนะครับ น่าจะมีการวิ่งแบบซิกแซกไม่ใช่ซิกแซกเขาเรียกว่า sideway พูดผิด sideway นะครับ ออกข้างนะครับ แล้วก็ไม่ควรหลุดนะ ไม่ควรหลุดแถวๆประมาณ พันห้าร้อย แล้วก็ถ้าจะเบรกขึ้นต่อต้องหลุด หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสามเจ็ด เนี่ยขึ้นไปนะครับ เบรกขึ้นไป ซึ่งผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการเบรกเนี่ยค่อนข้างสูง เบรกปรับตัวขึ้นนะค่อนข้างสูง อาจจะต้องรอก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ อาจจะมีแรงระยะเวลาประมาณช่วงเดือนเอ่อ April นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็รอดูกันแล้วกันนะฮะ คราวนี้เรามาพูดคุยกันถึงเอาคอนิดนึง ในฝั่งของ KUB เนาะ KUB ก็เมื่อวานปิดภาพ day ไป เพื่อนๆหลายๆคนคุยในกลุ่มนะครับว่ามีการเทขายออกมานะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสัญญาณ divergence ให้เห็น ที่ผมคุยในกลุ่ม Line เป็นแชทนะหรือว่าใน Discord เนี่ย ผมบอกว่า KUB เนี่ยน่าจะมีการเทออกมาบ้างนะครับ แล้วก็น่าจะมีการวิ่งในลักษณะ sideway ออกข้างนะครับ หลังจากนี้เพราะว่ามีสัญญาณอ่อนแรงให้เห็น ถ้าไม่ลงแรงๆถือว่าโอเคละ ก็ยังมอนิเตอร์ต่อนะครับ แล้วจุดที่เป็นแนวรับถัดไปที่ไม่ควรหลุดเลยนะแถวๆประมาณ หกสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบ เนี่ย เป็นจุดที่ deadline เลยว่าถ้าทรงจะสวยเป็น uptrend เนี่ยอยู่ต้องห้ามหลุดแถวนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมใส่สีแดงไว้ดีกว่า เผื่อเพื่อนเข้ามาดูทีนะจะได้เห็นภาพว่าตรงนี้ มันเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ห้าสิบแถวนี้ไม่ควรหลุดนะ คราวนี้เรามาดูกัน ในฝั่งของตัวที่น่าสนใจนิดนึงนะ ซี อาร์ วี ที่เรามีการวิเคราะห์ในคลิปเมื่อวานนะครับไปนะก็มีการพุ่งขึ้นมานะเบรกขึ้นมาเลย เพราะว่ามีสัญญาณ divergence ให้เห็นเหมือนกัน แล้วก็มีแรงการซื้อนะครับขึ้นมานะฮะดังนั้นเนี่ยก็มี risk reward ที่เราวางให้กับเพื่อนๆดูนะว่า risk มันอยู่ประมาณหนึ่งต่อสี่ ถ้าเกิดมันมีการดีดตัวกลับขึ้นไปในโซนด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ DOGE นะครับบวกขึ้นมาจาก bottom นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสะสมที่ไม่ควรหลุดนะที่ผมบอกไว้ นี่ดีดขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเมื่อวานเนาะก็ตอนนี้ตั้งลำละขึ้นมายืนเหนือตัว อี เอ็ม เอ สิบสอง ยี่สิบหก ห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งลำที่จะวิ่งนะที่จะวิ่งนะครับก็ลองพิจารณานะครับการเทรดกันดูแล้วกันนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวนิดนึงว่าตอนนี้อีลอน มัสก์นะเขามีการพูดคุยนะครับใน Twitter นะครับว่าเขาเนี่ย กำลังจะทำตัวโทรศัพท์ที่คล้ายๆ iPhone เลยนะแต่เป็นในฝั่ง Tesla นะครับมีชื่อว่า P iPhone นะฮะก็มีการพูดคุยกันนะฮะทวิตกันใน Twitter นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีการเปิดตัวไม่มีอะไรนะแต่อาจจะมีโปรเจกต์ที่กำลังแบบ วิเคราะห์หรือว่ากำลังวางแผนที่จะทำอยู่นะครับก็มีคนเนี่ยมาพูดคุยถึงเรื่องเดทนะที่ที่จะมีการออกนะแล้วก็เรื่อง price นะครับต่างๆนะฮะซึ่งซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเหมือนจะมีโมเดลนะครับคร่าวๆให้เพื่อนดูด้วยนะครับก็ก็ลองไปดูในในหน้าปกแล้วกันหน้าปกก็มีมีการใส่รูปไว้นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของเอ่อคุณเจฟเบโซสนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่โหมด recession นะครับก็คือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องประหยัดอดออมนะครับอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะฮะแม้ว่าอาจจะซื้ออย่าเพิ่งแบบไปไปใช้แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเช่นแบบซื้อทีวีซื้ออะไรพวกเนี้ยนะครับควรจะต้องเบรกไว้ก่อนนะเพราะว่า ตัวเศรษฐกิจที่เขามองเห็นในอนาคต forecast ที่จะเห็นเนี่ยมันน่ากลัวมากๆนะครับดังนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะในฝั่งของบ้านเรานะฮะอ่าคราวนี้มาพูดคุยกันถึงในฝั่งของอีลอน มัสก์อีกนิดนึงนะครับว่าทางลูกน้องของเขานะที่เป็นลูกน้องเก่าของเขานะครับที่อยู่ใน Tesla เนี่ยเขาก็ได้มาบอกว่าอีลอน มัสก์เป็นคนที่ ไม่ให้เกียรตินะครับในการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีอีโก้ตัวเองค่อนข้างสูงเลยซึ่งกำลังเจอกับปัญหาตอนนี้อยู่ ตัวเขาเองเนี่ยเจอกับปัญหาในฝั่ง Twitter อยู่นะครับซึ่งอาจจะมีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเนี่ยบางทีการสั่งงานการไล่ลูกน้องออกอะไรเงี้ยเขาก็จะมองไม่ดีอยู่ละนะครับอันนี้ก็มา sharing กันเนาะคราวนี้มาดูกันถึงเรื่องกำลังการขุดนิดนึงว่าตอนนี้ มันเป็นไงกันบ้างนะครับ บริษัทออสเตรเลียบริษัทหนึ่งเนี่ยกำลังขยายนะครับขยายทุนในการที่จะไปซื้อเครื่องขุดนะครับกว่า ยี่สิบแปด ล้านเลยนะ สำหรับตัวธุรกิจอันนี้นะครับ ซึ่งเขามองว่าถ้ามองในตัว long term เนี่ยการขุดเป็นเหมือนฐานรากเลยนะครับ ซี อี โอ เขาบอกฐานรากในการที่จะเก็บสะสมในฝั่งของ Bitcoin ได้ แล้วก็เป็นเหมือนทำให้ตัว community ของ Bitcoin มันแข็งแกร่งมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มันจำเป็นจะต้องมีอยู่นะครับ แล้วก็มีอยู่ใน long term ด้วยนะครับ เขามองว่า long term เลย แล้วเกิดสมมุติเรามองเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย บางทีการที่เราจะเข้าไปซื้อนะ Bitcoin ในปริมาณเยอะๆนะครับ เราไม่สามารถ log in เข้าไปใน Exchange เหมือนที่เราทำการเทรดอยู่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการขุดนะครับในการที่จะสะสมมันในปริมาณที่เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องทิศทางเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปดูในฝั่ง hash rate นะครับกำลังการขุดเนี่ยตอนนี้มันปรับตัว break ทำ new high ตลอดเลย อาจจะมีการย่อลงมาบ้าง เพราะว่า price ราคาของ บี ที ซี ตอนนี้ก็drop มาแถวประมาณ หมื่นหกพัน ใช่ไหม แต่ hash rate เนี่ยมันค่อนข้าง strong เลย ปรับตัวขึ้นอยู่นะฮะ อันนี้ก็มา sharing กันเนาะสำหรับนักขุดนะครับ ถ้าเกิดเรามองใน long term เนี่ย น่าจะมองลักษณะประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้ก็มา sharing ในฝั่งของข่าว แล้วก็ในฝั่งของกราฟเทคนิคกัน หวังจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับ และสู่ข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Tesla นะครับที่กำลังมีออก iPhone ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า P iPhone นะครับและในฝั่งของ Jeff Bezos นะก็ออกมาเตือนนะครับทุกคนนะว่าตอนนี้ให้ประหยัดอดออมนะครับแล้วก็อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับเพราะว่ากำลังจะเจอกับตัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession นั่นเองนะครับก็ระมัดระวังกันด้วย ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ